สวัสดีครับ วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันที่ สิบสาม ของการทำรั้วบ้านของคุณสิทธิชัยนะครับ เมื่อขั้นตอนที่แล้วนะครับ เราตั้งแบบเสาตอม่อแล้วก็เทเรียบร้อย เราได้วางแบบคาน แล้วก็เทคานบางส่วนนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เรามาดูจุดเชื่อมต่อในการจะเทคานต่อเนื่อง ให้เราตัดหน้าคานตั้งแบบในแนวดิ่งนะครับ ตรงๆนะครับ อย่าเทลาดหรือว่าเทเอียงนะฮะ เพื่อการเชื่อมต่อได้แข็งแรงนะครับ ดูตามในวิดีโอนะครับ ซึ่งผมได้นำมาเสนอให้ติดตามชมกันอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เราก็ยังเทและตั้งแบบคานต่อเนื่องในลักษณะแบบนี้อีกนะครับ เพราะงานเรายังไม่เสร็จนะครับ แล้วผมจะนำมาเสนอขั้นตอนต่อไปอีกในวันถัดไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ผม mr mook มาสเตอร์ไมล์โฮมดีไซน์รายงานครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ